อันนี้ก็สิเป็นเช้าวันที่ 2 หลังจากผ่าตัดตัดเหล็กออก ตื่นขึ้นมามื้อนี้หน้าตาสดใสเด้ สลอได้เลยเด้ลูกสาวนะ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่เห็นไหม หนูตื่นเต้น หนูจะได้ออกจากโรงพยาบาล หนูตาค้างเลย ว่าซั่น <laughs> ตอนเช้าของทุกๆมื้อนะหญิง คันพวกฉันบ่ฟ้าวโทรหานางแม่นบ่ หรือว่าฉันแต่งตัวทันได้แล้ว นางก็สิฟ้าวโทรกลับมาเลยเด้ อันนี้ก็ตี 5 ประมาณตี 5 40 นี่แหละ นางฟ้าวโทรมาหาพ่อกับแม่ แล้วจากนั้นก็สิโทรหากันเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ฉันเลยถามเนาะ น้อง หมอให้ออกจากบ้านชัวร์ไหมนี่ นางว่าจั่งใดฮู้บ่หญิง ตอบเองเลยเด้ ชัวร์แม่ ยังไงวันนี้ก็ต้องออก อุ้ย จะแม่นมั่นใจคักหญิงเอ้ย จักมั่นใจบ่มั่นใจ หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว เธอเบิ่งดู เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ <laughs> อยากเมือบ้านหลาย ฉันก็เลยบอกว่า แม่นบ่ล่ะลูก หมอสิให้เมือบ่ล่ะ คือฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าไวแท้ คือถอดชุดไวแท้ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่ให้เปลี่ยนจั่งใด ตอนนี้หนูสิถอดปลอกแขนออกแล้วเด้นี่ ว่าซั่นว่า ผ้าทงผ้าเทป ผ้ากงผ้าก๊อซพันแผล หมอก็มาเอาออกเบิดแล้วแม่ๆ กลับแน่นอน กลับแน่นอน เชื่อหนูนี่ ว่าซั่น มั่นใจคักลูกสาวฉัน <laughs> อยากกลับบ้านแฮงแม่สู เพราะว่าหยังว่าติหญิง การผ่าตัดครั้งนี้มันบ่ได้ผ่าตัดใหญ่คือรอบที่แล้วจั่งซี้นะ มันผ่าตัดแค่ว่าแบบตัดหม่องอันเหล็กที่มันโผล่ออกมาออก หม่องฮูผ่าตัดก็น้อยนิดเดียว ปวดแผลผ่านางก็ปวดแค่มื้อเดียว มื้อออกมาหลังแบบว่าเบิดฤทธิ์ยาชานั่นล่ะ หลังจากนั้นคนน้อยก็บ่ได้มีอาการปวดอิหยังอีกเลย เอฟซีหลายคนก็สิว่าเนาะ โอ้ย ยายจะแม่นอิหยังเนาะกับครอบครัวเจ้านี่ จะแม่นเข้าโรงพยาบาลบ่แล้วบ่เลิก แม่นหญิง ฉันก็งึดคือกัน จักอิหยังดอก ฉันก็บอกลูกสาวฉันนั่นล่ะ หนูออกจากโรงพยาบาลรอบนี้นะ บอกคุณย่าเอิ้นเอาขวัญแฮงๆเด้อลูก เอิ้นเอาขวัญมิวๆเอ้ย เมือบ้านเฮาเด้อ เอิ้นแฮงๆเลยเด้อ เอิ้นมันลั่นโรงพยาบาลเลยเด้อ นางก็ถามฉันเด้บัดนี้ แม่ แล้วถ้าเอิ้นแบบนี้ หมอกับพยาบาลเขาสิด่าบ่ ฉันก็เลยบอกว่า ด่าอยู่แล้วลูก เขาสิมาด่าเทิงบอร์ดเลย นางว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้า แม่ใหญ่อันนี้แหม มาบอกให้คนรอให้คนถืกด่า ว่าซั่นว่าให้ฉัน <laughs> เนี่ย ล่าสุดแกล้งลูกสาวแล้วหนึ่ง ลูกสาวฉันแล้วก็เริ่มหงุดหงิดเด้บัดนี้ แม่ ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะ ทำไมหนูยังไม่ได้ออก ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยบอกว่า อ๋อ ลูก คุณหมอบอกว่าต้องรอเอ็กซเรย์ก่อน เอ็กซเรย์แล้วเขาก็จั่งสิจ่ายยาจั่งซี้นะ ยาก็สิเป็นพวกยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาพาราแก้ปวดจั่งซี้ละ และนี่ค่ะ บ่ายโมงคนน้อยก็ได้ออกโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ฟ้าวโทรมารายงานแม่ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่โรงอาหารโรงงานฉัน ก็เหมือนเดิมค่ะ หญิง ครั้งที่แล้วนะ เกิดดราม่ามหากาพย์บักใหญ่แฮง แบบมีแต่คนว่าให้ฉันว่ามารยาทอะก็ต้องมีเด้ ถึงแม้ว่าสิอยู่นำคนหมู่มาก หญิง ฉันสิมาอธิบายคำว่ามารยาทเป็นหยังมันสิบ่มีคนน่ะ ฉันเกิดมาฮอด 36 ปี คันไปหม่องใดสาธารณะที่บ่ควรเสียงดัง ฉันก็บ่เสียงดัง แต่วัฒนธรรมอยู่บริษัทลีไทยอัลลอยโรงงานฉัน 20 ปีมาแล้วค่ะ โรงอาหารก็สิโหวกเหวกโวยวายกันแบบนี้ล่ะ การคุยกันก็สิบ่แม่นการคุยกันปกติ ก็สิเป็นการฮ้องคุยกันแบบนี้ทุกโต๊ะ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันบ่แม่นเรื่องที่ว่าบ่น่ารักหรือว่าเสียมารยาทหม่องใดเลย อย่าตัดสินคนด้วยคลิปแค่ 45 วิค่ะ จากนั้นก็มีคนผู้ใหญ่ใจดีส่งคลิปปังๆมาให้เบิ่ง ผู้ใดว่าติ น้องอัดค่ะ น้องอัดไปฮับปังๆฮอดบางแสนพุ้นน่ะ ไปฮับเอาเทิงปังๆ ไปฮับเอาเทิงยาย เอาไปไสว่าติ เอาไปนอนอยู่บ้านฉะเชิงเทรา เป็นหยังคือต้องไปนอนอยู่บ้านฉะเชิงเทราว่าติ มื้ออื่นนี่เฮาสิมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ พวกเธอถ้ามาเบิ่งเด้อหญิง แต่ว่า ณ ตอนนี้ก็ฮับปังๆมาฉะเชิงเทราก่อน หญิง ปังๆน่ะสิอายุแบบว่าหลายกว่าน้องลีโอประมาณบ่กี่มื้อดอก ประมาณ แต่ว่าสองคนนี่ 9 เดือนส่ำกันเด้ เอ้ย เธอมาเบิ่งลูกชายหล่าน้องอัดลีโอน่ะ ถืกใจบ่คัก บ่แต่พ้ออ้ายปังๆ อ้ายปังๆนี่ก็ฮาวค่ะ ถ้าจอบที่สิจกตาน้องบักน้อยๆนี่ <laughs> แล้วเบิ่งน้องเขาน่ะ สายละมุนค่ะ สายอบอุ่น แต่ว่าปังๆนี่ โอ้ย สายฮาร์ดคอร์ เห็นนี่ โอ้ โอ้ ว่าซั่นว่า ไปเห็นเฮือนน้องอัด เห็นของเล่นลูกเขาหลายๆ น่ะหญิง เพิ่นก็ฮ้องกากๆ ฮ้องตายว้ายๆ อยู่หญิงเอ้ย ว่าแม่นเนอร์เซอรี่แตก ยายก็บอกว่าอัดน่ะดูแลดีอบอุ่นบักคัก แม่รู้สึกเป็นกันเองบักคักเลย แล้วก็แม่บ้านเพิ่นเนาะ ป้าล้นกับน้องการ เพิ่นก็เว้าดีดูแลดีบักคัก แม่ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ นางเพิ่นคือดีกับเฮาปานนี้ เพิ่นคือจั่งเฮ็ดคือจั่งเฮาเป็นคนในครอบครัวเลย ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยบอกว่านี่แหละแม่ ความโชคดีที่เฮายังบ่เคยพ้อมาก่อนเลย บ่คิดว่าสิได้พ้อกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็คนดีๆ จั่งน้องอัดเลย แล้วถ้าฉันพูดคำว่าเกรงใจบ่อยๆ นะ นางสิบอกไม่ต้อง อัดไม่อยากฟัง พี่ดุจไม่ต้องพูดคำว่าเกรงใจบ่อยแล้วนะ นางว่าจั่งซี้ล่ะหญิง นางน่าฮักบักคักเลยเด้น้องอัดน่ะ นางอะว่าจั่งใดฮู้บ่ อัดรักพี่ดุจ อัดก็ต้องรักครอบครัวพี่ดุจทุกคนด้วย เบิ่งดูหญิง คนดีๆ จั่งซี้ ฉันบ่คิดเลยว่าฉันสิต้องมาพ้อ มื้อนี้เลิกงานมา 5 โมง คุณแม่ก็เลยบอกว่า เธอ ฉันคร้านเฮ็ดกับข้าว นางก็เลยบอกว่า โอเค บ่ต้องเฮ็ดดอก เดี๋ยวรอฉันกลับไปประมาณ 6 โมง เฮาจั่งไปตลาดนำกัน มื้อนี้ก็เลยพากันมาย่างตลาดสองคนแต่แล่นแต่แล่นนี่ล่ะ ก็เลยสิเลือกเอาแนวกินผู้ละอย่าง ก้อนแก้วก้อนคำ นางก็สิเอาต้มอีหยังก่อนนี่แหม ต้มแซ่บกระดูกหมูมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะ ส่วนฉันอยากกินป่น อยากกินลาบ อยากกินอีหยังคือเก่าค่ะ ฉันก็เลยย่างไปพ้อลาบปลาดุก ฉันก็ถามแม่ค้าเนาะ ใส่ข่าหลายบ่นี่ แม่ค้าบอกใส่หลายบักคัก นี่แหละแนวฉันมัก คันบ่ใส่หลายฉันสิไปฟักใส่อีก ฉันว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ได้แนวกินผู้ละอย่างกับก้อนแก้วก้อนคำ มาฮอดแล้วยังบ่แล้วหญิง ผู้บ่าวหน้าเอ็นของพวกเธอ ทอดซี้นแห้งแหน่ ซี้นแห้งที่ FC ส่งมาให้เบิดไป ทอดแหน่ ทอดจักสองสามตอนแหน่ ฉันก็เลยบอกว่าบ่เลิกบ่แล้ว บานปลายงบประมาณนี่ แต่ก็ได้แค่จ่มไปทอดให้เขากินคือเก่า <laughs> แล้วแนวกินของเฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงส้มค่ะ ฉันได้มาแต่โรงงาน หัวหน้าห่อให้ แนวกินของเฮามื้อนี้ก็เลยส่งมาหลากจากจ่ายหลายอย่าง ว้าย แต่ว่าสี่อย่างพุ้นน่ะ หญิง ฉันอยากสิบอกว่า ว้าย ลาบปลาดุกมื้อนี้แซ่บบักคัก หอมข่าอ่อนบักคักเลย กินกับผักเม็กนี่เข้ากันบักดี กินกับผักเม็กแล้วก็กินกับผักขาพร้อมเด้ มีผักขาแล้วยังบ่แล้วเด้ฉันน่ะ ฉันมีสะตอเหม็นๆ พร้อม น้องแดงเอามาฝาก ว้าย ว้าย ยามเยี่ยวออกบ่อยากสิคิด เหม็นฮอดรูขุมขน